สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่นะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ วันนี้ไม่ได้โชว์หน้าเนาะ เนื่องจากว่าหมอ เจ็บปากนะคะ เป็นสิวนะจ๊ะ <laughs> เป็นสิวที่จมูก ส่งผลให้ปากบวมเจอเลยนะไม่กล้าออกกล้องเลยเขินนะ <laughs> ก็เลยมาแบบไม่เป็นเห็นหน้านะ มาเป็นแบบคลิปแทนนะคะ มาเป็นแบบ ภาพแทน มาเป็นแบบหน้าไพ่แทนนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะ รอแป๊บหนึ่งนะ ให้สิวยุบก่อนนะ <laughs> แล้วก็จะโชว์หน้ากันเนาะนะ topic ในวันนี้เนาะที่จะดูดวงกันนะคะ ก็คือ ความรักครั้งต่อไปของคุณเนี่ย จะมาในรูปแบบใด ความรักครั้งต่อไปของคุณจะมาในรูปแบบใดนะ มีไพ่ให้เลือก4กล่องด้วยกันเนาะ 1 2 3 และ4 ก่อนที่จะเลือกเหมือนเดิมเลยทำสมาธิก่อนเพื่อ ความแม่นยำนะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะนะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย นะ ทำไปสักครู่หนึ่งนะ ระหว่างนี้หมอขอดื่มน้ำนิดหนึ่งนะคะ โอเค ใครที่ยังรู้สึกไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนใครที่โอเคแล้ว หายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆ เปิดดวงตาที่3นะ ที่อยู่ระหว่างคิ้วเนาะ ส่งกระแสจิตออกไป ขอดูพลังงานหน่อย ความรักครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไรเนาะ สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะคะ ใครที่ยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ส่วนใครที่โอเคแล้วเดี๋ยวเรามา ฟังคำนายกันเลยเนาะ เริ่มต้นจากกล่องที่ 1 2 3 และ 4 ใครที่รู้สึกสับสนนะ ลองทำสมาธิใหม่นะคะ ลืมตาแล้วก็ลืมตานะ เลือกกล่องไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด หากยังสับสนอยู่ลองทำสัก 3-4 รอบนั่นแหละค่ะนะถ้า 3-4 รอบแล้วก็ยังสับสนแสดงว่ามันมีคำทำนายของคุณมากกว่า1กอง เนื่องจากว่านี่เป็น general reading เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความเหลื่อมๆกันนิดหนึ่งนะใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันเลย เริ่มต้นจากกองที่1กันก่อนนะ มาดูกันว่าความรักครั้งต่อไปของคุณจะเป็นอย่างไร ว้าว congratulations เลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ความรักครั้งต่อไปของคุณนะต้องบอกเลยเป็นความรักที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ คนคนนี้นะจะเข้ามาเพื่อดูแลปกปักรักษาคุ้มครองคุณ หรือเข้ามาในชีวิตเพื่อที่จะมาคุ้มครองคุณมาปกป้องคุณมาดูแลใจคุณ คนคนนี้เข้ามา ในจังหวะที่เขาเรียกว่าเหมือนบุพเพสันนิวาส เหมือนพรหมลิขิต ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอก็เจอ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะได้พบกันก็ได้พบ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยก็ได้ หรืออาจจะเคยรู้จักกันมาเนิ่นนานแล้ว แต่อยู่ๆก็วนเวียนมาให้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ความรักครั้งต่อไปของคุณนะ ต้องบอกเลย เป็นความรักที่เรียกได้ว่าเป็นรักแท้ เป็นคู่แท้ เป็นรักที่จริงใจ เป็นรักที่จริงจัง เป็นรักที่คงมั่น เป็นความรักที่เรียกได้ว่าเป็นความรักที่เป็นรักตลอดไป โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย รักครั้งต่อไปนะ จะเป็นคนที่มาทำให้ชีวิตของคุณ สดใสเนาะ สดชื่น แฮปปี้นะ เขาจะมาคุ้มครองดูแลคุณ เขาจะมาปกป้องคุณอ่ะ มันเหมือนเป็นความรักที่แท้ทรู เป็นความรักที่แท้จริง เป็นรักแท้เลยอ่ะ เป็นรักแท้ที่ ดูแลกันไปยาวๆเลยอย่างนี้ดีกว่า เป็นรักแท้ รักที่บริสุทธิ์ใจ รักที่แบบปกป้องดูแลกันและกัน เป็นความรักที่แบบตายแทนกันได้เลยทีเดียว และนี่คือความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลาต่อจากนี้ไป ใครรับทำนายยินดีทำนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ ต่อมาค่ะกองที่2กันบ้าง มาดูกันซิว่า ความรักครั้งต่อไปของคุณ จะเป็นในรูปแบบใด 1 2 3 ค่ะ โอ้ ความรักในรูปแบบต่อไปของคุณนะ อาจจะเจอจากการทำงานก็ได้นะคะ ติดต่อประสานงานกัน คุยงานกัน ดีลงานกัน หรืออาจจะเจอกันจากการที่แบบมีปัญหาก็ได้นะเขามีปัญหาหรือเรามีปัญหาก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคู่กัดกันก็ได้นะ คนที่ชอบทะเลาะกับคุณน่ะในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปอ่ะ ที่ดูเหมือนไม่ค่อยถูกชะตากันสักเท่าไหร่อ่ะ ต้องบอกเลยคนคนนี้คือคู่คุณนะ มีโอกาสว่าจะได้เจอ คู่ปรับ <laughs> ได้เจอคู่กัดนะหรืออาจจะเจอคนที่แบบดูเหมือนไม่ถูกชะตากันในคราแรกอ่ะ แต่นี่คือบุพเพสันนิวาสนี่คือพรหมลิขิต มีโอกาสว่าไม่ถูกชะตากันในครั้งแรกแต่เสร็จแล้วจนแล้วจนรอดนะ กลายมาเป็นว่ามาเป็นคู่กันทีหลัง ดูเหมือนกับว่าคู่ครองของคุณหรือว่าความรักของคุณในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเนี่ย จะเป็นคนที่ไม่ถูกชะตากันก่อน เร็วๆนี้คุณจะได้เจอคนที่รู้สึกไม่ถูกชะตาเลยชอบชวนกันทะเลาะเป็นพ่อแง่แม่งอนนะ หรือว่าอาจจะเป็นคู่ปรับคู่กัดกันตลอดเวลาแต่ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้คือคู่ของคุณค่ะ ดวงชะตาของคุณจะได้เจอความรักแบบคู่กัดคู่ปรับนะ เหมือนไม่ถูกชะตากันก่อนนะ รู้สึกไม่ถูกชะตาเลยนะรู้สึกแบบว่า ชอบหรือว่าเขาอาจจะมาชอบหยอดชอบแกะแกล้งเนาะชอบแซว ชอบทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทำให้เรารู้สึกไม่ถูกชะตาเลยรำคาญอะไรเงี้ยเนาะแต่สุดท้าย กลายเป็นว่าได้คู่กันนะ สุดท้ายกลายเป็นว่าได้มาครองคู่กันหรือมาเคียงคู่กัน มันเหมือนกับดวงชะตาของคุณจะเหมือนกับว่ามันเป็นบุพเพอาละวาดนะเรียกว่าบุพเพอาละวาดดีกว่าเพราะว่ามันไม่ถูกชะตากันในตอนแรกหรือแบบบางทีเป็นคู่กัดกันด้วยซ้ำคู่ปรับกันด้วยซ้ำ แต่อยู่ไปอยู่มากลายเป็นว่าได้เป็นคู่กันเฉย นะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมากลายเป็นรักกันไปเฉยเลย มีโอกาสในลักษณะนี้นะหรือถ้าเกิดบางคนเนี่ยเจอแล้วคนที่แบบทำไมรู้สึกไม่ถูกชะตากับคนคนนี้เลยอาจจะเจอแล้วก็ได้นะ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสว่าคนนี้จะเป็นคู่คุณเหมือนกันนะ มันอาจจะชอบทะเลาะกันชอบแบบยียวนกวนประสาทกันนะ แต่นี่คือลักษณะของคู่ของคุณที่คุณจะได้เจอ ในช่วงเวลานี้นั่นเอง แล้วมีโอกาสว่าได้เจอกันแล้วมันไม่ถูกชะตากันแต่เป็นคู่กันเนาะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันไม่ถูกชะตากันแต่ว่ามัน happy มันมีความสุขนะ มัน happy มันมีความสุขนะ มันเป็นแค่แบบว่า เป็น type เนาะเป็น type ของความรักที่คุณจะเจอเท่านั้นเอง ดูจากพลังงานตรงนี้คู่ปรับคู่กัดคู่หยอกนะชอบหยอกกันชอบแกล้งกัน สุดท้ายแกล้งกันไปแกล้งกันมา เป็นแฟนกันเฉยเลยได้คบกันเฉยเลยเป็นคู่กันเฉยเลยมีโอกาสในลักษณะนี้เลยเนาะ โอเคใครรักนายอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมาเหลืออีก2กล่องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตหมอขอดื่มน้ำนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ มาถึงกล่องที่3มาดูกันว่า ความรักของคุณในอนาคตจะเป็นในรูปแบบไหน ดูจากพลังงานตรงนี้ความรักของคุณในอนาคตเนาะที่จะมาถึงเนี่ย น่าจะเป็น เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ คนที่เขาเคยอยู่เคียงคู่คุณอ่ะคุณอาจจะไม่สังเกตเขาเลยก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่เพื่อนก็ได้นะรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันอ่ะคนใกล้ตัวคุณนะคะ ความรักครั้งต่อไปของคุณนะจะ เป็นคนใกล้ตัว มีคนใกล้ตัวแอบชอบคุณอยู่นะ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทก็ได้ เพื่อนในกลุ่มก็ดี รุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันก็ได้เพื่อนที่ทำงานก็ได้ที่ทำงานด้วยกันนะคะ ดูเหมือนกับว่าเขาแอบชอบคุณมานานแล้วนะ ชอบตั้งแต่คุณยังไม่โสดอะเอางี้ดีกว่า ชอบตั้งแต่คุณมีคนมาจีบหรือคุณอาจจะมีใครอยู่ก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งตอนนี้คุณมีใครอยู่อะเขาก็ยังชอบคุณอยู่นะ หรือแม้แต่ถ้าเกิดว่าช่วงเวลานี้คุณแบบ เพิ่งจบความสัมพันธ์ไปเขาก็ยังชอบคุณอยู่นะ แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่า ความรักครั้งต่อไปของคุณน่ะ จะเป็นคนเนี้ย มันเหมือนกับว่าทันทีที่คุณโสดทันทีที่คุณว่างทันทีที่คุณอ้างว้างไม่ได้มีใครอยู่เคียงข้างอ่ะ เขาน่าจะเข้าหาคุณแล้วล่ะ เขาน่าจะ take action แล้วล่ะ เขาน่าจะจู่โจมคุณแล้วแหละ เขาน่าจะไม่ปล่อยให้คุณพลาดอีกแล้วล่ะ เพราะที่ผ่านมาเขาแอบชอบคุณมานานมากเลยนะ แอบชอบคุณมาตลอดแอบชอบคุณมานานมาก แต่แบบมันเหมือนมันคาดกันอะ คาดกันไปทุกที แต่รอบเนี้ยถ้าคุณโสดอะต้องบอกเลยเตรียมตัวเลยเขาเข้าหาแน่ เขาจะเข้ามาจีบคุณแน่นอนเพราะเขารอลุ้นอยู่ตั้งนานละ รอลุ้นอยู่ตั้งนานว่าจะเป็นยังไงรอลุ้นอยู่นานแล้วนะรอเสียบอยู่นานแล้วพูดงี้ดีกว่า เขารอเสียบอยู่นานแล้วรอที่จะให้คุณว่างอยู่นานแล้ว เพราะนั้นถ้าเกิดว่า คุณว่างคุณโสดช่วงนี้มีโอกาสเหลือเกิน เขาจะรุกจีบคุณแน่นอน เขาจะเข้ามาแน่ๆอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบดีกว่าเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้บ้าง โอ้เขาเข้ามาสารภาพรักคุณแน่นอนมันอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าเนี่ยแค่นั้นเองอ่ะ เพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ยเขาลุยแน่เขาเข้ามาสารภาพรักคุณแน่มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละว่าคุณจะเปิดโอกาสให้เขาไหมหรือให้โอกาสเขาหรือเปล่า แต่เขาอะ รอคุณมานานแล้วรอให้คุณโสดรอให้คุณว่างอะ รอให้คุณแบบไม่มีใครอะ ทันทีที่คุณไม่มีใครดูจากพลังงานตรงนี้เขาเข้าหาคุณอย่างไวแน่นอน เพราะนั้น ความรักครั้งต่อไปของคุณจะเป็นคนใกล้ตัวที่แอบชอบคุณมานานแล้วมาสารภาพรัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะเปิดใจให้ไหมอ่ะขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วย เนาะโอเคอะ สุดท้ายค่ะกองสุดท้ายแล้วนะ มาดูกันว่าความรักครั้งต่อไปของคุณจะเป็นอย่างไรในรูปแบบไหน ความรักครั้งต่อไปของคุณนะสิ่งที่ต้องระวังก็คือ คุณอาจจะได้เจอคนเจ้าชู้นะ คุณอาจจะได้เจอคนเจ้าชู้คุณอาจจะเจอคนที่แบบไม่จริงใจ ไม่แน่ใจว่าคุณรีบกับความรักไปหรือเปล่า บางคนอาจจะรีบร้อนกับความรักเกินไป พอคุณรีบร้อนเกินไปคุณก็เลยไปเจอคนไม่จริงใจ คุณก็เลยไปเจอคนเจ้าชู้ มันก็เลยจะทำให้ความรักของคุณมันแบบ เป็นอะไรที่ทำให้คุณกังวลใจไม่สบายใจหรือบางคนนะ ที่เลือกกองเนี้ยคุณอาจจะ เจอความรักแบบเจอคนเจ้าชู้มาเยอะมากแล้ว แต่คุณก็ไม่เคยเข็ดเลยสเปคคุณก็ยังเหมือนเดิม เจอคนเหมือนเดิมสเปคเหมือนเดิม ก็เลยส่งผลทำให้ความรักครั้งต่อไปคุณมีโอกาสได้เจอคนเหมือนเดิมคือคนเจ้าชู้อะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้จริงใจ 100% หรือว่า รักตัวเองมากกว่าแคร์ความรู้สึกเราอะ เพราะนั้นณตอนนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะเจอนะต้องบอกว่านี่คือ guideline ว่าคุณอาจจะเจอแบบนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเจอแบบนี้ 100% นี่อาจจะเป็นคำเตือนก็ได้นะ หรือคำแนะนำของไพ่ทำให้คุณบังเอิญมาเจอคลิปนี้หรือเจอหรือว่ามันเลือกกองเนี่ยเพราะไพ่กำลังจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณว่าหากวันนี้คุณยังไม่ลืมคนเก่าอ่ะก็อย่าเพิ่งรีบมีคนใหม่ หรือถ้าเกิดว่าคุณเคยเจ็บช้ำหัวใจมา คนรูปแบบไหนที่คุณเคยเจ็บช้ำมาคุณก็อย่าไปเอาแบบรูปแบบเดิม นี่อาจจะเป็นคำเตือนคำแนะนำจากไพ่แหละที่อยากจะบอกคุณให้คุณรู้ตัวนะหรือว่าแบบ มีสติก่อนสตาร์ทอ่ะก่อนที่จะสตาร์ทความสัมพันธ์ใหม่ๆอ่ะ หรือถ้าเกิดว่าคุณยังแบบ ไม่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองได้อ่ะคุณก็อย่าเพิ่งไขว่คว้าหาใครอ่ะ เพราะทันทีที่คุณแบบไม่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณก็จะไปดึงดูดใครที่เขาไม่ได้จริงใจเข้ามาน่ะ ความรักมันจะเป็นอะไรที่ฉาบฉวยนะคุณอาจจะเจอคนที่แบบอย่างที่บอกไปเจ้าชู้หรือไม่ก็แบบไม่ได้จริงใจหรอกกับคุณ 100% มันก็จะส่งผลให้คุณแบบเจ็บแบบซ้ำๆจบแบบช้ำๆเหมือนเดิมได้นะ นี่เป็นคำเตือนแหละไม่ใช่คำทำนายที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ 100% แต่มันคือคำเตือนให้คุณรับรู้ ให้คุณได้รู้ว่าคุณควรจะต้องทำอย่างไร อย่างที่หมอบอกไปหากคุณยังไม่ลืมคนเก่าอย่าเพิ่งรีบมีคนใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่สามารถ มีความสุขได้ด้วยตัวเองคุณก็อย่ารีบร้อนที่จะให้ใครมาเป็นความสุขให้กับคุณ ให้ตัวเราเองเป็นความสุขให้กับตัวเองให้ได้ก่อน แล้วค่อยรับใครมาเป็นความรักเพิ่มเติม เพราะถ้าเกิดว่าเรารีบไขว่คว้าหาใครบางคนอ่ะ มันจะทำให้เราไปเจออะไรที่มันไม่ดีเจอคนไม่ดีเจอคนเอาแต่ใจเจอคน เจ้าชู้เจอคนไม่จริงใจแล้วก็จะส่งผลให้ความรักมัน ไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขนะมันเป็นความรักที่อาจจะนำมาซึ่งความทุกข์กับคุณได้ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่ไพ่อาจจะอยากเตือนเนาะหรือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เทวดาประจำตัว หรือสิ่งศักดิ์หรือว่า บรรพบุรุษของคุณฝากมาบอกคุณก็ได้ให้คุณแบบ รู้ตัวไว้ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรแบบเร็วๆบุ่มบามเนาะอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะคะโอเคและนี่ก็คือคำทำนายทั้งหมดทั้ง4กองเนาะ สำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะก็ ทักมาได้นะคะทาง Line Official แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะคะแฟนเพจ Facebook ของหมอจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ AUM Aum Tharinee นะ AUMTHARINEE Aum Tharinee ภาษาไทยแม่หมออั้มธรรมทาโร่นะคะ แล้วก็มีเฟซส่วนตัวชื่อธารินีอินทนันท์ภาษาอังกฤษนะคะYouTube YouTube Aum Tharinee ภาษาอังกฤษเนาะ TikTok Aum Tharinee ภาษาอังกฤษ IG Aum Tharinee ภาษาอังกฤษ X Aum Tharinee ภาษาอังกฤษ แต่อันนี้ไว้หวีด <laughs> คู่จิ้นนะ แล้วก็เทรดนะ Aum Tharinee ภาษาอังกฤษ แล้วก็Line Official หมออั้มธรรมทาโร่นะคะ ก็สามารถกดลิงก์ add มาเป็น friend ได้นะ ถ้าอยากดูส่วนตัวทักมาทาง Line Official หรือไม่ก็แฟนเพจเนาะจะตอบเร็วที่สุดช่องทางอื่นก็ตอบแต่ตอบช้าหน่อยนะคะ ส่วน ถ้าเป็น ใครที่อยากจะดูฟรีเนาะรอช่วงไลฟ์สดละกัน ไม่แน่ไม่นอนเวลาแล้วแต่ความสะดวกนะคะ แล้วแต่เวลาที่หมอสะดวกด้วยอะไรด้วยเนาะ แล้วก็ถือว่าใครเจอก็เป็นบุญกรรมสัมพันธ์กันได้โชคดีเนาะได้มีโอกาสได้ดูฟรีนะคะส่วนใครที่ อยากจะดูฟรีแบบ Pick a Card ก็คอมเมนต์หัวข้อบอกกันไว้นะหมอก็จะหยิบหัวข้อของคุณมาเป็น topic ในการอ่านไพ่ให้นะจะได้ดูได้ฟรีนะคะส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนเนาะ อยากจะสนับสนุนช่องของหมอเนาะหรือคอนเทนต์ของหมอเนาะก็สามารถโอน ทักมาทาง inbox ก็ได้ค่ะเนาะหรือว่า LINE หรือช่องทางติดต่อต่างๆก็ได้นะว่าขอจะสนับสนุนก็เดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้นะคะเพราะมีหลายท่านทักมาอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์อยากจะสนับสนุนช่องหมอจังเลยทำยังไงดีก็เดี๋ยวหมอบอกเป็นการส่วนตัวก็ได้นะคะ เนื่องจากว่ากลัวว่าถ้าเป็นโพสต์เผยแพร่ไปเดี๋ยวบางคนกังวลใจว่าต้องจ่ายนู่นนี่นั่นไม่อันนี้ไม่ได้มีการบังคับหรืออะไรยังไงแต่อย่างใดแต่ว่าบางท่านรู้สึกอยากจะสนับสนุนก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนใครเนาะ ที่อยากสนับสนุนเหมือนกันแต่ไม่มีกำลังแต่อยากสนับสนุนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งๆกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลย สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย